สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่นิทานเรื่อง ผ้าทอแห่งหัวใจ ผ้าซาโอริ นิทานชุดนี้จะทำขึ้นในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ อาชีพการทอผ้าซาโอริ หน่วยที่ 1 เรื่อง ประวัติความเป็นมาของการทอผ้าซาโอริ นิทานนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล จังหวัดแพร่ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ภาพประกอบที่สื่อความหมายได้ชัดเจน และกิจกรรมเสริมที่ส่งเสริมทักษะชีวิต นิทานเรื่องนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับคุณมิซาโอะ โจ โยชิดะ ผู้หญิงใจดีจากประเทศญี่ปุ่น ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดนวัตกรรมการทอผ้าแห่งหัวใจ ซึ่งกลายเป็นผ้าซาโอริที่โด่งดังไปทั่วโลก เชิญทุกท่านติดตามเรื่องราวดีๆ ที่อบอุ่นหัวใจ และให้กำลังใจทุกคนกับนิทานภาพ ผ้าทอแห่งหัวใจ ผ้าซาโอริ พร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
หญิงใจดีชื่อยามาดะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงใจดีชื่อว่า คุณมิซาโอะโจโยชิดะ เธออยู่ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เธอชอบทอผ้ามาก ทอทุกวันด้วยรอยยิ้ม วันที่เธอล้มป่วย วันหนึ่ง คุณมิซาโอะโจโยชิดะล้มป่วย แขนขาเธออ่อนแรง เธอไม่สามารถทอผ้าได้เหมือนเดิม เธอเสียใจ แต่ยังไม่ยอมแพ้ ลองทอผ้าแบบใหม่ ลองทอผ้าแบบไม่ตรง ไม่ต้องเป๊ะจะเป็นยังไง แล้วเธอก็เริ่มทอผ้าแบบใหม่ ลายไม่เท่ากัน สีสันหลากหลาย แต่มันสวยมาก
ผ้าซาโอริ เธอเรียกผ้าสไตล์นี้ว่าซาโอริ แปลว่า ทอผ้าด้วยหัวใจ ใครเห็นก็บอกว่าสวยไม่เหมือนใคร
ทุกคนทอผ้าซาโอริ คุณยามาดะสอนให้ทุกคนทอผ้าซาโอริ เด็กๆ คนชรา และผู้พิการก็มาทอผ้าด้วย ทุกผืนผ้าแตกต่างกัน แต่ทุกผืนงดงาม หัวใจของฉันทอได้เช่นกัน วันนี้เราก็ทอผ้าซาโอริได้ เราไม่ต้องเหมือนใคร แค่เราทอด้วยหัวใจ ผ้าผืนของเราก็สวยงามที่สุดแล้ว
เรามาร่วมฟังและแบ่งปันข้อคิดดีๆ จากนิทานอบอุ่นหัวใจเรื่องผ้าทอแห่งหัวใจ ผ้าซาโอริ นิทานเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทอผ้า แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ เห็นคุณค่า และให้กำลังใจกับทุกคนที่อาจแตกต่าง แต่ยังเปล่งประกายได้ในแบบของตัวเอง ในโลกของซาโอริไม่มีคำว่าผิด ไม่มีคำว่าไม่สวย มีเพียงความงามที่เกิดจากหัวใจ เราหวังว่าข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้จะช่วยให้ทุกคนเชื่อมั่นในตนเอง รักในความแตกต่าง และเห็นคุณค่าของผู้อื่นมากยิ่งขึ้น พร้อมแล้วไปพบกับข้อคิดแห่งหัวใจ จากนิทาน ผ้าทอแห่งหัวใจ ผ้าซาโอริด้วยกันนะคะ เราไม่ต้องเหมือนใคร เราก็สวยได้ในแบบของเราเอง ผ้าทุกผืนไม่เหมือนกัน แต่ทุกผืนก็สวย เราทุกคนก็เหมือนกัน ไม่ต้องเหมือนใคร แต่เราก็มีคุณค่า คนทุกคนมีความสามารถ แม้จะแตกต่างกัน บางคนทอเร็ว บางคนทอช้า บางคนใช้มือ บางคนใช้เครื่องช่วย แต่ทุกคนทอผ้าได้ ทอด้วยหัวใจสำคัญกว่าทอให้เป๊ะ ไม่ต้องทอให้ตรง ไม่ต้องทอให้เป๊ะ แค่ตั้งใจ ผ้าก็ออกมาดีแล้ว
ตั้งแต่นั้นมา ผ้าซาโอริที่มิซาโอะโจโยชิดะทอด้วยหัวใจ ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความกล้าหาญ และความงดงามของความแตกต่าง ไม่ว่าใครจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ คนพิการ หรือผู้สูงอายุ ทุกคนก็สามารถสร้างสรรค์ผ้าที่เป็นของตนเองได้ เพราะผ้าซาโอริไม่ใช่แค่ผ้า แต่คือเสียงจากหัวใจ ที่บอกว่าฉันมีคุณค่า และฉันภูมิใจในตัวเอง